สวัสดีครับเพื่อนครับ อ่า ยกขึ้นมาก็ต้อง ไปกันลาวครับ บุกต่อ วันนี้มีคนตายกินนมเนาะ ปั้นเบื่อต้องทำนะครับ ไม่ทำไม่ได้ บาย ไปกับ ไปกับลาวครับวันนี้ไอ้เพื่อนยาก เพื่อนผมครับ สร้างรายได้ให้กับผมให้กับ โลกโลกได้ครับ กันนี้นะครับ ไปต่อกัน อืมไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยครับคันนี้เพื่อนไปครับ อยู่กันมานานเหมือนเดียวว่าในคลิปก่อนๆในผมลงอะครับ กันนี้มันเลยก็ เครื่องเลื่อยเก่าๆของผมครับ ต่อไปครับไปใส่มันก่อน บนเส้นทางที่กว้างแสนไกล ผ่านเรื่องราวมากมายดีและร้ายใจมันเย็นชา ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีคนเข้าใจ สู้ปัญหามาเพียงลำพัง ไม่เป็นไร ไม่ต้องสน ฉันทนไว้ อยู่คนเดียว ดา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  ร้องเพลงเล่นๆร่างครับกำลังเดินทาง สวยไหมครับเพื่อน วิวระหว่างทาง แต่ แต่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  เย็นลมให้มัน อ่านมันยิ่งอาสะท้อน โอ น้องบางอ่อน ก่อนนั้นเคยคลอเกตเจ้า ไม่เข้าเลยกับบรรยากาศร้อนกับเพลงเล่แล้วเพลงเย็นๆเดี๋ยววันไหนผมไป อ่าอาร์กติกเดี๋ยวผมคอยท้ายเลยก็ร้องให้ฟังครับเพลงนาวๆไปทวีปอาร์กติกได้หรือว่าขั้วโลกเหนือขั้วขั้วโลกใต้ได้ก็ตาม อ่าเดี๋ยวสักวันครับสักวัน ผมจะไปเอาไม้สนหินมา กับกันกับ เวซื้อน้ำกันแล้วให้ร้อนมันอยู่ทะเลทรายเลยครับ เก๋ถึงนะเก๋ถึงโรงงานเลย ไปไม่โรดนี่ผมจินตนาการมาถ้ามันไม่มีอะไรเคี้ยวๆนี่ถ้ามีเป็นพื้นทรายเหมือนทะเลทรายเลยความร้อนอ่าโอ้โห อ่า ครับผมถึงงานโรงงานแล้ว อืม เดี๋ยวเราจะเรียกขึ้นไปตาจัง ป้ามามาฮิตนึงวันนี้เราได้ต่อได้ลาแล้วเลย ปัดปือปือก็ได้เด็กกินนมไหมครับ ตาจังไหนครับ เด็กก็ได้นะ ขึ้นตาช่างก่อน ไม่มีคนได้ครับวันนี้ลำบากนิด ก็ชีวิตต้นทุนมันน้อย เบื่อแรกรายการผมกับใกล้ได้ใกล้ได้จองผมกับอะไรที่ดีก็เบื่อเอาไม่ใช้ได้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็อย่าเอามันนะครับ อ่า รอก่อนครับรอ รอก่อนนะคนดี ดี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  ต้องสู้อ่ะต้องสู้อยู่แล้วอ่ะอ่า ขึ้นตาจังที่ตังนะครับตังรถรถต้มตันเป็ดประมาณเท่าไหร่อะ ต้องตันจองอ่ะ อ่า ไป กับ ไปที่ลงไม้ นี่เพื่อนเดี๋ยวผม อยากจะบอกกับเดี๋ยวผมท้ายไม่ใช่อะไรหรอกครับไอ้เด้อยากเห็นได้ได้ของผมคือผมได้เท่าไรก็คือผมบายบายใจนะครับผมมาทำคือทำจากโดยฝีมือของตัวเองความสามารถของตัวเองไม่ใช่ว่าผมได้แต่มันมันคิดว่ามึงคิดว่ามึงได้มานั่นแล้วแต่มันไม่ใช่กับใจกว้างนี่กับไอ้ยา เมื่อมึงร้อยนั่นแล้วคือพันคือพันเบื่อเบื่อคือแต่ผมได้ผมทำอยู่แล้วไม่รู้ทำไรครับทำชีวิตประจำวันผมอยู่มันนี่ คือเขาให้แสดงว่าเป็นตัวตนให้มากที่สุดเข้าใจไหมครับตัวตนของตัวเอง ก็ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ก็อย่าชอบผมทำไม่ได้ทำเบื่อ เนี่ย มันก็อยู่ปะเนี่ยของผมแต่เดี๋ยววันข้างหน้าผมได้แล้วผมทำอะไรแล้วผมเป็นคนชอบทำนู่นทำนี่ คือนิสัยผมอยู่ปะนี่ครับ ไม่รู้ไม่รู้บอกคือ ได้อะไรได้เป็นประโยชน์เพื่อนก็เอาไปใช้ได้คิดแล้ว ผม อยากจะท่านเบื่อ คือสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่ว่าไม่ได้ทำไรคนที่ด้วยผมไม่ได้ว่าไรที่ครับคนที่ว่าไม่รู้อีทำไรคนที่ว่าคนที่ชอบมาครับ นั่นไงมันอายอายอ่ะเรื่องมันจะมันยาก ไอ้ทำให้มันยาก อืมบางที่นะแต่ไม่ไม่จะเคยว่าอะไรผมที่นะผมผมว่าไปหรอกผมนึกว่าสมมุติว่าถ้าเกิดวันอะไรอะไรกลางนาคอมเมนต์มาละเปิดคอมเมนต์มาได้ว่า เออบ้านหนูป่านนี้ได้ว่าผมได้เป็นผมไม่ได้โกรธอะไรกับไม่ใช่ว่าอะไรดีผมดีใจได้ทำกับนี่ก็ตีจุ่มเลย ด่าก็ได้มันเนี่ยผมว่าไม่ใช่ว่าปืนที่ผมไม่ ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธจริงๆแรงจากใจจริงกับเพื่อน ผมไม่ใช่เป็นคนเดียวว่า อะไรอีกก็หนู <laughs> ปันนี้ไม่ใช่ คุณต้องเล่คุณต้อง มันเผื่อ เล่ระยะยาวครับ ไปไปถึงไหน ว่าปันจือ นะครับ เปียงเปียงเอาเร็วลาว อะไรวะ อ่าครับได้โบสิบโลมาตาคิวจะได้ขึ้นอยู่กับนะวันนี้ มันต้องท่าทีลงมา เมื่อเรามารถกระบะเล็กๆปะนี่คือได้ลงเลยครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอ มันเป็น มันเป็นระบบระเบียบอ่ะระบบการเป็นบริษัทปะนี่มัน ระบบ safety safety อะไรก็สูงครับ อย่าว่านู่นนี่อะไรอะไรคือนั่น มีระบบการจัดการได้ครับนี่บอบำบัดน้ำเสีย ผมรีวิวให้เลยครับไม่ใช่ว่าสปอนเซอร์ให้ผมนะ <laughs> แต่ว่าผมว่ามันมันดีครับ นะ อ่า ถ้าว่าผมพบเพื่อนแล้วนะครับ มาแล้วว่าเพื่อนผมมา อ๋อเพื่อนผมกับกันนูกับโอ๊ตกับ ร้านใหม่ได้ปันนี้ครับ โตได้เลยกับบังทึกกับ สุดยอดได้การร้านไม้ครับ ไม้เดี๋ยวผมเอาไม่ได้ก็แกเอาหมดนะครับ เดี๋ยวแกเป็นมนุษย์เทวบินได้ครับ <laughs> ผมเรียบร้อยแล้วครับลงมาเดียวใจหนึ่ง พบเพื่อนรุ่นพี่ครับเพื่อนให้ผมมาครับ เด็บเดียวต้องมาเซียนมาหยดนึง แม่ มาอีกนึงเหมือนกันเลยวะ ผมบอกเลยว่าโอ๊ตคนนี้ครับ ผู้ชายคนนี้ โหดสุดๆอ้า อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อครับ นี่ครับบังทึก ใครมีไม้มีอะไรก็บอกแกได้เลยอ่าไม้อยากอยาก เลยเดี๋ยวอันร้านไม้ ไม้ไม้ที่ครับ ครับผม ตามไม้ที่ไอไอก็คือบอกผมได้เลยไม้อยากบอกแกไม้ไอเอาไม้บ้างไม้ไอ
หมายง่ายก็เอาได้ หมายง่ายก็เอาได้หมายยากก็เอาได้
ครับครับครับโอเค เบอร์โทรครับเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรครับ
อ๋อครับของผมเบอร์โทรศูนย์แปดหกนะครับศูนย์แปดหกสองเก้าเก้าสี่หนึ่งศูนย์ห้าครับบังทึกบังทึกบังทึกจากร้านใหม่ครับผม
อ่าบันทึก อ่าครับผมแก๊งกับคนนี้ผมเห็นมาแล้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับอ่าได้เบียร์มาเลยครับ จ่ายกี่บาท อ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ อยู่ได้แล้วครับ แต่นุ่มเด็กครับ ครับผมเดินทางกลับแล้วครับตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้ว ก็วันนี้ก็ ก็เป็นน้ำจิ้มก่อนครับ อ่าฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยกดติดตามผมที่นะครับกดติดตามมันหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยครับงานของผมมันไม่ใช่เป็นคอนเทนต์แต่ว่าไม่ใช่เป็น อ่าคลิปอะไรแต่ว่า ไอไอนี่ครับมันทำโดยความเหนื่อยรู้แล้วว่าผมปั้นเบื่อผมทำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเลยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมา ก็มันได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนี่ครับถึงว่าอีตกใจไม่ตกใจได้เป็นผือกาการแล้วครับ ฝากเลยนะครับสวัสดีครับ อ๋อครับเพื่อนครับลืมบอกเลยเดี๋ยวจองกริชแปดแปดแปดนะครับ YouTube ครับผม สวัสดีครับ